เคยไหมบางทีอยากจะกินกาแฟหรือเครื่องดื่มสวยๆเก๋ๆสักแก้วนึงเนี่ยแต่แบบอากาศเมืองไทยเนี่ยใครก็รู้ว่าร้อนจะตายชักเลยนะจะให้ผิวสวยๆอย่างคุณแอนไปตกระกำลำบากผิวเกรียมหน้าไหม้ฝ้าขึ้นซับมันอย่างเงี้ยไม่ทำค่ะ
อืม
แล้วจะดีไหมถ้าสมมติเรามีตัวช่วยนะให้เราสามารถกินกาแฟกินเครื่องดื่มเก๋ๆแล้วก็นั่งสวยๆอยู่แค่ในออฟฟิศหรืออยู่ในบ้านนะทีนี้เวลาจะชงอยู่บ้านนะเราก็ต้องเตรียมแบบว่าอุปกรณ์เครื่องมือเยอะแยะมากมายส่วนผสมวุ่นวายไปหมดอ่ะยกตัวอย่างอย่างคาราเมลมัคคิอาโต้นะหนึ่งเราต้องเตรียมนมเตรียมกาแฟเตรียมฟองนมถามว่าทุกบ้านอ่ะมีไหมเครื่องทำฟองนมโอ้ยยุ่งเนาะไม่เหมาะกับคนทันสมัยอย่างเราๆเลย และทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเมื่อกี้นี้นะคะมันถูกแก้ปัญหาโดยเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูล Dolce Gusto
อะไรนะฟังไม่ทันขออีกทีหนึ่งสิ
Dolce Gusto อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าแกะออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงมันก็เหมือนในเครื่องนี่แหละทีนี้แอนเอาออกมาวางตึ้งไว้ให้แล้วโอ้มันก็เกยมันก็เกยไม่ใช่ละ อ่ะเรามาดูตัวเครื่องกัน ส่วนแรกตรงนี้เราก็จะใช้วิธีการใส่น้ำตรงนี้แหละ ก็ใส่น้ำไปเลย
มันมีขีดบอกไหม
มีขีดบอกแม็กตรงนี้ นี่ อืมเราก็เติมตรึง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 
อ๋อเติม
จริงๆนะแค่นี้แหละพอประมาณ เสร็จแล้วก็ปิดให้เรียบร้อย ใส่เข้าไปเหมือนเดิมง่ายมากๆนะส่วนที่สองตรงนี้ คือสามารถใส่ แก้วสูงนะคะหรือแก้วเตี้ยบางทีเรากินกาแฟแบบเป็นช็อตเล็กๆเนี่ยเวลา
อืม
น้ำมันหยดลงมามันจะได้ไม่กระเชาะกระเชาะกระเชาะ
อืมแล้วตรงนี้ทำความสะอาดยังไง
ตรงนี้เนี่ยมันก็ถอดได้เผื่อบางทีน้ำหยดตรงนี้ค่ะเราก็ถอดไปล้างเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
นั่นแหละง่ายมากสบายบรือ
อ่ะ
อ่า อ่าแล้วก็นี้กดปุ่มเปิดตึ้งทีเดียว
อ่ะ
รอแค่สามสิบวิก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวพอพร้อมใช้งานมันจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวอ่าไฟสีเขียวขึ้นแล้วแสดงว่าพร้อมทำงานแล้วนะอ่าเรามาดูส่วนหัวของมันกันนะคะนี่ตรงนี้สามารถปรับระดับน้ำด้วยโอ้โหรุดเล่นมันมากมัน
เออเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเออ
จะเห็นว่ามันมีสองปุ่มนะถ้ากินร้อนเราก็กดสีแดงแต่ถ้ากินเย็นเราก็กดสีฟ้าแต่น้ำมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบน้ำเย็นนะถ้าเราจะกินเย็นเราก็ใส่น้ำแข็งรอในแก้วไว้อืมใช่
อืม อ๋อแล้วทำไมมันมันมันทำละลายยังไงอ่ะ
คือมันล้ำมากโดยที่มันใช้แรงดันมากถึงสิบห้าบาร์ในการทำละลายออกมา
อ๋อ
ทีนี้เจ้าเครื่อง Dolce Gusto มันก็จะมาในรูปแบบแคปซูลนะโดยเราไม่ต้องเตรียมส่วนผสมให้เยอะแยะวุ่นวายมากมายอะไรเลยแล้วจะกินอะไรก็ดูเลยเนี่ยอ่ะ
อืมอืม
green tea latte ลาเต้มัคคิอาโต้มอคค่า
อ๋อ
หรือเป็นเนสทีเป็น
คือว่ามันมันเป็นแคปซูลที่สำสำเร็จที่เราแบบชงง่ายเลยใช่ป่ะไหนไหนลองลองดูซิอ่ะสมมุติอยากกินอยากกินอันเนี้ย
ใช่ เอาอะไรเอาอะไรดี มาคิอาโต้เหรอ
เออเออเออสวยดีเอาอันนี้แหละ
โอเค นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูเขาก็จะบอกส่วนผสมแล้วว่า ส่วนประกอบมันจะมีสองแคปซูล โดยเนี่ยใส่น้ำไปเท่าไหร่
มันมีตูด มันมีตูดสีขาวกับตูดสีดำอ่าไหนลองเปิดดูสิอ่า
ใช่สูตรสีดำๆเราดูนี่ในกล่อง ในกล่องมันก็จะมีทั้งขาวและดำเนี่ย ผสมกันมาแบบ
อ๋อโอเคอ่ะหยิบมาสองอันอ่ะอ่ะสูตรมันคืออะไรนะ
อ่า ส่วนก็คือใส่สีขาวระดับที่น้ำห้าขีด
แล้วก็ไปปรับระดับน้ำ โอเค
อ่า โอเค
อ่ะลองดูลองดูอ่ะอ่ะใส่แก้วก่อน
ใส่แก้ว เครื่องดับไปแล้ว
อ่ะต้มใหม่อ่ะอ่ะมาแล้วพร้อม
ไอ้ไม่เปิดแล้วเมื่อกี้มัน
อ่ะเมื่อกี้กี่ขีดนะ
เมื่อกี้มันสลีปเฉยๆ ใส่นี่ก่อน
อ่ะใส่นี่ก่อน
อ่ะ วางลงไปปึ๊บ ปิดลงไประดับน้ำห้าขีด อยู่ตรงนี้
โอเคอ่ะแล้วทำไงต่อ
แล้วเราก็กินร้อนก็กดปุ่มร้อนทึดึง มาแล้วได้ยินเสียงโป๊ะโป๊ะ
โอ้ อ๋อ
เจาะให้เป็นรูเจาะไข่แดง
อ๋ออุ้ยอุ้ยออกมาแล้ว
อันนี้ออกเป็นนมนะคะ
อ๋อ
แล้วพอเหมือนเครื่องมันแรงดันเยอะๆ มันก็มีกลายเป็นฟองนมไปในตัวเลยนะ
หอมมากเลยนะตอนเนี้ย
ใช่
อืม
กลิ่นคาราเมลขึ้นมาเลยอ่ะ นี่จะเห็นว่าฟองนมเริ่มมาแบบฟูๆแล้วนะคะ
อ่ะ
อ่า อันนี้หยุดแล้วนะ มีถังขยะให้เทกระป๋องด้วย
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะ
เดี๋ยวรอมัน อ่ะ เงียบแปลว่า
เรียบร้อยแล้ว
finish เสร็จสิ้น
อ่ะทิ้งอ่ะ
นี่คว่ำมาอย่างนี้ได้เลย แล้วทีนี้ถ้วยสีดำ
อ่ะอันนี้สูตรนี้กี่กี่ขีดนะ
อันนี้สองขีด
โอเค
เราก็ลงมาใหม่ ชื่อดึง เสร็จเรียบร้อย กด ร้อนเหมือนเดิม
โอ้
ปุ๊
เสียงปุก
ไหนดูซิ
อ่านี่ออกมาเป็นสีดำแฮะ
ออกมาเป็นกาแฟ ดูดิ ดูดิ ไล่ชั้นกัน สวยงาม มีชั้นฟองนมอยู่ข้างบนด้วยนะ คือแบบ เออเนอะ มันออกมาเหมือนเรากินกาแฟร้านเลยอะ
ไหนไหนไหนดูสิ
หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย ข้างบนจะเห็น layer ฟองนม ข้างล่างเป็นกาแฟแล้วก็ข้างล่างนม
อืม นี่นี่ขาดขาดหัวอันนี้อันนี้มีไหม
คาราเมลเนี่ยเหรอ
เออมีป่ะ
มีสิระดับคุณนายแอน
อ้าวมีอ่ะ
มีของติดตู้เย็นเสมอเสมอ
อ๋อ
อันนี้
อ๋อถ้าเราต้องการแบบเพิ่มเติมอะไรแล้วก็
ไฮโซนิดหนึ่ง
มาใส่อันนี้อะไรอ่ะที่ถืออยู่
ว้า ผิดผิดอัน อันนี้ช็อกโกแลต
โอ้ยฮะอ่ะ
เดี๋ยว อ่ะ เมื่อกี้หยิบผิดคราวนี้หยิบมาถูกแล้ว
<laughs>
คาราเมลเนี่ยเรามีไว้ติดบ้านกิน ทำขนมให้ลูกๆกินนะ เราก็หยดอาจจะไม่สวยงามนะ แต่มันเพิ่มความฟินของเราได้มากเลย
อืม
อ่ะ พอแล้ว เดี๋ยวน้ำตาลขึ้น แค่นี้ เราก็ได้ กาแฟ คาราเมลมัคคิอาโต้หอมอร่อยแสนหวาน
อืม
ต้องเอาช้อนมาคนกินอ่ะลืมหยิบมา
อ๋อ
มันจะได้ทั่วถึงกัน
อ่ะ โอเคโอเคอ่ะไปหยิบช้อน
ช้อนมาแล้ว
ช้อนมาแล้วไม่ใช่ช้อนตะเกียบเลย
ตะเกียบเลยโอเค
<laughs> ตะเกียบของโลก นี่เรา
มีคลาสเลยปกติกินกาแฟก็ต้องมีช้อนกินกาแฟจิบก่อน
มีแค่นี้แหละ เอาอะไรมากมายอยู่บ้าน
จะกินไหม
เออ กินอยู่บ้าน
<laughs> อ่ะ
นี่เราก็ได้แล้ว
อ่ะลองชิมให้ดูสิ มีฟองจริงด้วยเนาะอืม
มีฟองนม
มีดูดมีดูดมีดูดโคตรงกเลย <laughs> อ่ะ ร้อน
ร้อน นึกว่ากินเครื่องดื่มเย็น ลวกลิ้นเลย
อ่ะเป็นไงอ่ะเขาบอกว่าต้องเอาช้อนมาจิบมาจิบไม่เชื่อ เอาตะเกียบมา
หอม หวานกำลังดี
อ๋อ
เออหอมคาราเมลเข้มข้นคือแบบว่า
โอเคโอเค
รสชาติใช้ได้เลยแหละ ทีนี้เราจะมากินแบบเย็นกันบ้าง วันนี้เราจะกินคาปูชิโน่ไอซ์ก็ง่ายๆ
สูตรคืออะไร
คือวิธีชงเหมือนกันเลย แค่เราเอาน้ำแข็งใส่ไปแก้วครึ่งแก้วก่อนแค่นั้นเอง
นี่ไงอ่า
แล้วก็เดี๋ยวกดปุ่มสีฟ้าแค่นั้นแหละ
อ่า อ๋อโอเคอ่ะ
สัดส่วนก็ดูตามนี้มีแคปซูลสองสี สีขาวกับสีเทาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ดูน้ำไปจบ โอเค
อ่าลองดูลองดูอ่าชนเลยอ่ะใส่น้ำแข็งก่อนรอ
เริ่ม ใส่น้ำแข็ง คีบเล็กคีบโต
อืม
บ้านมากเลย
อืม อ่าโอเค
อ่ะ แล้วก็วางไป
วางรอไว้อ่ะ
แล้วก็เรามาเปิดกล่อง
สีอะไรก่อน
สีขาว
สีขาว
กับสีเทาเนี่ย
โอเค
นี่นะเขาบอกว่าให้เริ่มที่สีขาวใส่น้ำสามขีด
อ่ะ
ใส่น้ำสามขีด อ่ะ
จะเกินแล้วอืม
น้ำสามขีดแล้วเราก็กดปุ่ม
กดต้องกดสีอะไร
สีฟ้าเพราะว่า
สีฟ้าเพราะเที่ยวนี้เราจะเอาแบบ แบบชงเออกาแฟเย็น
กาแฟเย็น
โอ้ออกมาเป็นนมก่อน โอ้ นมเยอะมาก
อืมเสร็จแล้วนะ โอ้ละ
อ่ะโอเค ทิ้ง
แล้วเราก็ใส่ สีเทา
สีดำสีเทา
นะคะ ใส่ลงไประดับน้ำที่สามเท่ากัน
กดสีอะไร
แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าเหมือนเดิม
จะล้นแก้วไหมเนี่ย
นั่นดิลุ้นกัน
ใส่น้ำแข็งเยอะไปเปล่า อ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่าหมดละโอเค
อ่ากำลังดีนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กาแฟสีสวย
อืม
นี่กินไม่ลวกปากเลย <laughs> ฟองติดปากเลย
<laughs>
นอกจากที่ชงให้ดูเมื่อกี้ต้องบอกเลยว่ามันมีอีกหลายอย่างมากเลยนี่ให้ดูนะ มีแบบเยอะแยะมากมาย ก็มีชาเขียวก็มีนะคะช็อกโกแลตร้อน
อืม อืม
ก็มี
นี่มีชาชาแบบพีชด้วยนะ
จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูล Dolce Gusto
<laughs> อ่า
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะครอบครองเครื่องล้ำๆแบบนี้ไปเป็นเจ้าของนะคะ
อืม
ก็ดูตาม Facebook ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ
อืม
บ๊ายบาย
อืม
กินกาแฟก่อนนะคะ